พ่อจ๋าถึงกับเว้าว่า คือเว้าเป็นตาซังแท้ บ่คิดว่าลูกจ๋าอะอาย สกุณาพร สิกล้าเว้ากับพ่อจ๋าแบบนี้
พ่อจ๋า รถคันนี้หน้ายาวเหมือนพ่อแต่ก่อนเลย
หลังจากที่อะอาย สกุณาพรเว้าแล้วว่ารถคันนี้หน้ายาวคือพ่อแต่ก่อนเลย ยังกะฟ้าวแล่นฟ้าวแล่นตาลีตาลานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อจ๋าแล่นนำก้นเหมือนจะทำโทษ แต่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก พ่อจ๋าแล่นไปอุ้มลูกจ๋า มันเป็นอิหยังที่เป็นตาเบิ่งแรงนะคะพี่น้อง ความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคงบ่มีไผที่สิกล้าเว้ากับพ่อจ๋าแบบนี้ถ้าบ่แม่นอะอาย สกุณาพรนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับใจฟูกันมากเลยทีเดียวนะคะ พ่อจ๋าถึงกับบอกว่าคือเว้าเป็นตาซังแท้ด้วยความเอ็นดูอะอาย สกุณาพร สำหรับหลังจากที่นะคะพี่น้องมีคนเข้าไปเห็นคลิปนี้เป็นช็อตสั้นๆนะคะก็มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ เป็นความชื่นชม เป็นความชื่นชอบ เป็นมุมน่ารักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋า เพิ่นแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่า แกล้งพ่ออีกแล้ว ฮ่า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  พ่อกับลูกเป็นตาฮักทั้งคู่เลยค่ะ พ่อลูกคู่แกล้งกันบ่เคยลดละค่ะ ยิ้มตามเลยลูก พ่อกับลูกแกล้งกัน แกล้งพ่อจ๋าแล้ว ฮ่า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  เว้าตรงเกิน พี่น้อง คอมเมนต์นี้บอกว่าเว้าตรงเกินนะคะ วิ่งร้อยเมตร ในขณะนั้นอะอายแล่นแบบที่ชนิดที่ว่าใส่สุดขีดสปีดเต็มที่เลยแหละพี่น้อง รักมากสองพ่อลูก พ่อลูกเขาคุยกันอีหล่าเอ้ยอย่าว่าพ่อจ๋า พ่อลูกตาฮักคัก พ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นตาสะออนคัก น่ารักที่สุดค่ะ น่ารักมากค่ะ พ่อลูกหยอกกันน่ารักค่ะ น่ารัก พ่อลูกน่ารัก น่ารักมากพ่อลูก แกล้งพ่อแบบน่ารัก น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก น่ารักมากเป็นตาอบอุ่นพ่อลูกหยอกกัน เข้าใจแกล้งพ่อ ลูกสาวอยู่เป็น ตกคูหนองหล่มแน่ล่ะ อันนี้เพิ่นบอกให้ระวังนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆหนองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ลูกกะดายน่ารักค่ะ น้องก็แกล้งพ่อจ๋า พ่อลูกน่ารักมาก สองพ่อลูกแกล้งกันตลอด ตาฮักตาแพงทั้งพ่อทั้งลูก พ่อลูกคู่นี้เป็นตาแพงจ้า สวัสดีค่ะ สุดยอดมากค่ะ เยี่ยมมากเลย พ่อจ๋าลูกจ๋าเล่นหยอกล้อกับพ่อจ๋า พ่อนก อะอาย น่ารักมากค่ะ คือสร้างเว้าแท้ หน้าขี้น้อย น่ารักทั้งคู่ แล่นหันหันลูกหลา ก็คงสิบ่มีไผอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่แอดบอกไปว่า คงสิบ่มีไผกล้าเว้า กล้าหยอก พ่อจ๋าหรือว่าบอสนกขนาดนี้ เห็นรถจอดอยู่ จั่งใดย่างเข้าไปท้วงว่า รถคันนี้หน้ายาวคือพ่อแต่ก่อนแท้ว่าซั้น โอ้ย พี่น้องแกล้งแรงมาก แกล้งแรงมากจริงๆนะคะสำหรับอะอายแกล้งพ่อ แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อลูกคู่นี้ อีหล่าพ่อทำใหม่แล้ว หน้าบ่ยาวแล้วจ้า ดูดีแล้วจ้า รู้จักแซวพ่อ พ่อลูกน่ารัก ทันพ่อคัก น่ารักเนาะ บุญผลาอีหลี เป็นตาซังเนาะ เว้าแกล้งพ่อก็เป็น เว้าแล้วแล่นบัดนี้ ตาฮักคัก น่ารักมาก หน้ายาวเหมือนพ่อแต่ก่อนเลยพะนะ เข้าใจหยอกพ่อน้ออะอาย ท่องไว้ค่ะ ลูกกูคือกู ฮ่าฮ่าฮ่า แกล้งแต่พ่อ น่ารักมากพ่อลูกคู่นี้ เอาความจริงมาเว้าบ่ได้จ้า แล่นไวขนาด น่ารักพ่อลูก น่ารักไปอีกแบบค่ะ น่ารักพ่อจ๋า วิ่งเร็วมาก พ่อลูกคู่นี้น่ารัก น่ารักพ่อลูกเขาแกล้งกัน ลูกกะดายขยันบูลลี่แต่หน้าพ่อ ดูกี่รอบขำทุกรอบค่ะ โดนแกล้งอีกแล้วอีพ่อ น่ารักมากพ่อจ๋าลูกจ๋า ล่าสุดนะคะพี่น้องบ่อยากสิเว้าว่าอะอายบ่แม่นแค่แล่นหันแล่นไวเท่านั้นเด้พี่น้อง อะอายยังมีไหวพริบตาไวพร้อมเด้ ในขณะที่อะอายนั่นนะคะพี่น้องทำการแสดงอยู่บนเวทีอยู่ในช่วงคิวของอะอาย อะอายแนมจากเทิงเวทีลงมานะคะ เห็นข้างล่างเขาสิตีกัน บอกให้อาจารย์นักดนตรีว่าหยุดก่อนหยุดก่อนข้างล่างเขาสิตีกันอะอายว่าจั่งซี้พี่น้องโอ้ยตาไวแรงนะคะ ถือว่าเป็นความฉลาดแล้วก็มีไหวพริบของอะอายเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับด้านหน้าเวทีอะอาย สกุณาพรนั่นนะคะ พี่น้องถือว่าเอาอยู่เด้ ในขณะที่เธออายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบ สิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะคะ แต่ความสามารถของเธอมากซะเหลือเกิน บ่ว่าจะเป็นทางด้านการร้อง การรำนะคะ การแสดงอะอายได้เบิด สิเล่นตลกเว้านัวหัวม่วน หยอกล้อกับพ่อจ๋าย่านุ อะอายเฮ็ดได้เบิดเลย ได้ใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆเลย สำหรับเธอคนนี้นะคะ แล้วที่สำคัญอีหล่าก็เป็นตาฮักเป็นตาแพง สู้แดดสู้ฝนสู้ลมคัก ฝนตกอีหล่าก็ยังกางร่ม กางร่มทำการแสดงยิ้มสู้บนเวทีนะคะ ไม่หวั่นทุกสถานการณ์อีหล่าพร้อมลุยพร้อมสู้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเอ็ด ขวบ แต่เธอทำหน้าที่ได้อย่างดีมากที่สุดเลย สำหรับวัย สิบเอ็ด ขวบหลานอยู่บ้านของแอดเองนะคะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ปสองก็บ่ทันถึง สิบเอ็ด ขวบดอกพี่น้อง แต่ว่าอายุก็บ่ได้ห่างจากอะอายหลายนะคะ ก็ยังเบิ่งเป็นเด็กน้อยอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าอะอายนี่ติวัยเพียงส่ำนี้ ถือว่าเก่งมากเลยนะ เก่งจริงๆ แล้วความน่ารักความสดใสของอะอายนั่นนะคะ เฮ็ดให้มี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆมักและก็ชื่นชอบในความน่ารักสดใส คิดถึงลูกถึงหลานอยู่บ้านของตัวเอง บางคนหลานอยู่บ้าน หลานอยู่บ้านแอดเองนี่พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นแฮ่งช่วงปิดภาคเรียนนี่ บ่เฮ็ดหยังจ้องเบิ่งแต่โทรศัพท์ เบิ่งแต่แท็บเล็ต เบิ่งแต่ ไอแพด อยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เว้าง่ายง่ายว่าเด็กน้อยทุกมื้อนี้เว้ายาก บอกยากนะคะ เบิ่งแต่โซเชียล เบิ่งอยู่นั่นล่ะ เบิ่งจนบางทีบ่ยอมกินข้าวกินน้ำเดะ เว้ายากบอกยากอีหลีนะคะ แต่ว่าอะอายขอยอมรับเลยว่าเก่งอีหลี เก่งมากนะคะ แอดขอชื่นชม และก็ขอชื่นชมในความน่ารักความสดใส และก็เป็นตาฮักแรงสำหรับอะอาย สกุณาพร พ่อจ๋าลูกจ๋าคู่นี้น่ารักอย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆว่าอีหลีนะคะ สำหรับมื้อนี้นะก็ได้นำโมเมนต์น่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋ามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เฮ็ดให้ใจฟูเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคำเว้าคำแกล้งพ่อจ๋าที่บ่มีไผกล้าเว้า แต่ว่าอะอายกล้าเว้านะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อจ๋าลูกจ๋าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เป็นจั่งใดก็ช่างฝากแรงเชียร์แรงใจให้อะอายลูกจ๋าสกุณาพร นาคีน้อย แล้วผู้ใดบ่ทันได้ฟังผลงานเพลงของอีหล่าอะอายสามารถเข้าไปฟังได้เด้อพี่น้องเด้อ ใจเสาะบนเกาะนาคี แล้วกะผลงานเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย อะอาย สกุณาพรนะคะ เข้าไปฟังได้เลยไปสนับสนุนค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็มีผลงานเพลงที่ทำออกมาหลายเพลงแล้วบ่ว่าจะเป็นผลงานเพลงของอะอาย สกุณาพร ผลงานเพลงของบอสนก ผลงานเพลงของนางเอกแพรวธิดาเสียงวิหคนะคะ อยู่ที่ช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official เข้าไปฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แอปสีแดงนี่ล่ะฝากไว้สำหรับมื้อนี้กะขออำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ